ทุกคน
เฮ้ยมาใกล้ๆดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องมีนาเสร็จในอีกแล้วนะคะวันนี้มีนาจะพามาเล่นเกมแต่งตัวกันค่ะ นะคะ เกมนี้นะคะกดเข้าไป
กี่โมงอะ
เนี่ยเข้าไว้
ตอนไหน ช่วงบ่าย
เนี่ย
บ่ายกี่โมง บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสาม
ไปสิบห้ามาหกไปเจ็ด
มันก็จะหยุดแล้ว กูรักแต่
โอเคนะคะ คือตัวที่เราแต่งไปแล้วนะคะหลายๆตัวเลย
อยากเจอ จะบอกกูไหมว่าใครติดตาม ไม่ได้ ไม่ได้
นะคะเราก็จะวันนี้กันค่ะ
ห้ามปิดกูสาปแช่งมึงแน่ถ้ามึงปิดคลิปจะไปบอกให้ทุกคนเลิกติดตาม
เราก็จะรีบแต่งเลยนะคะเพราะว่าจะไม่ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาได้ซุ้มผมกันเลยนะคะ วันนี้จะแต่งเป็นตัวเองตัวเองมีหน้ามานะคะแต่งเป็นตัวเอง
ไม่ได้ติดตามนะจ๊ะจากฉันไม่
ต้องเลือกหน้าม้าก่อนนะคะ เราแต่งเป็นตัวเองที่ตัวเองมีหน้าม้า ก็ขอบข้างหลัง ยาวประมาณเท่านี้ได้นะ ประมาณเท่านี้แหละใช่ผมแล้วก็สีดำนะ โอเคต่อไปก็ไปเลือกคิวกันเลย ดวงตาก็แบบว่าสวยๆมานะ แล้วก็ไม่เลือกปาก ต่อไปนะเงียบๆว่า เราตกแต่งยังไงนะ ไปเลือกชุดก่อน ชุดอะไรดี หรือว่าเราเป็นไอ้นี่ดี เป็นชุดกระโปรงเลยว่ากระโปรงไหม เอาวันนี้แหละ ไปเลือกแต่งตรงนี้ ก็แล้วกันนะคะ เงียบๆไปนะว่ามันได้อะไรนะ โอเคค่ะ ปีกเป็นอันนี้ก็สวยดีนะ โอเคค่ะเราตัดสินใจเลยค่ะ ปีกเดิมที่แหละ พอเล่นค่ะ
ดูดูดูแจ็ค
นี่นะคะแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะตัว ก็มีตัวนี้ นี่ที่เราทำนะคะ คราวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย